สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker นะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ในโซนเขาเรียกว่ารามคำแหงวันนี้ผมพาทุกท่านมาดูทาวน์โฮมข้างหลังนี้เลยนะตรงนี้เป็นถนนเส้นทางลัดระหว่างถนนกาญจนาภิเษกกับรามคำแหงสองวันนี้พามาดูทาวน์โฮมของโครงการ NumberOneTownhome ขนาด สี่ ชั้นด้วยกันนะครับประกอบด้วย ห้า ห้องนอนนะครับแล้วก็ สี่ ห้องน้ำผมบอกเลยว่าราคาน่ารักและตามเข้ามาดูเลยครับเชิญครับเข้ามานะครับก็จะเจอเนื้อที่หน้ากว้างหน้ากว้างของตัวตึกเนี่ยนะครับหกเมตรด้วยกันจอดรถได้สองคันและทำเลผมบอกเลยว่าหลังนี้ถูกที่สุดแล้วเดี๋ยวตามดูให้จบคลิปนะครับเข้ามาก็จะเป็นห้องด้านล่างนะครับ เข้ามาก็เนี่ยเขารีโนเวทหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดเรียบร้อย ไฟฟ้าประปาเนี่ยเขาทำใหม่หมดนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงมีหนึ่งห้องน้ำด้านล่างนะครับก็เป็นห้องนี้ นี่นะครับห้องน้ำ ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนี่เป็นห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องน้ำแล้วด้านหลังเนี่ยเขาต่อเติมครัวออกมานะครับ ต่อเติมครัวออกมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีซิงค์ให้หนึ่งหนึ่งอันนะครับมีซิงค์มีปั๊มน้ำให้มีซิงค์มีปั๊มน้ำตรงนี้มีแท้งน้ำให้อยู่แล้วเพราะเป็นแท้งน้ำระบบฝังดินต่อเติมหลังคากันเรียบร้อยหมดนะครับกันรั่วซึมเรียบร้อยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับทั้งหมดมีอยู่สี่ชั้นเชิญครับตามขึ้นมาเลย ขึ้นมานะครับก็เป็นชั้นสองก็จะเป็นมีหนึ่งห้องหนึ่งห้องที่เขาแบ่งเอาไว้นะครับนี่เขาเข้ามาก็คือชั้นสองเขาแถมแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับชั้นสองก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับอยู่ในห้องนี้นะครับเหมาะนะครับเหมาะทำเป็นบ้านหรือว่าโฮมออฟฟิศก็ได้นะครับอันนี้เป็นวอลเปเปอร์นะครับ อาจจะเป็นของผู้เช่าเก่าเขาอยู่ต้องบอกให้ทราบว่าตรงนี้เขาปล่อยเช่าไว้พักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ผู้เช่าไม่อยู่เขาก็เลยขายนะครับ เชิญครับเดี๋ยวเราตามขึ้นมาเป็นชั้นสาม แต่ก่อนขึ้นไปเนี่ยอันนี้ที่ผมนับนับเป็นอีกห้องหนึ่งถ้าเราทำเป็นโฮมออฟฟิศตรงนี้ก็เป็นออฟฟิศได้แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูอันนี้ชั้นสองเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามครับ ขึ้นมาอันนี้เป็นชั้นสามนะครับก็เข้ามาเป็นลักษณะเหมือนแบบ หนึ่งห้อง นะครับนับเป็นหนึ่งหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องตัว ยู นะครับหรือเราจะมากั้นห้องก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องแล้วก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะชั้นสามก็มีห้องน้ำมีห้องน้ำทุกชั้นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งห้องแต่ห้องนี้ไม่มีแอร์ให้ นะครับเขาก็มีให้ตามม่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสี่กันนะครับ บอกเลยว่า กว้างมาก พื้นที่ใช้สอยเนี่ยคุ้มมากนะครับ ท่านใดสนใจจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะครับ อันนี้ชั้นสี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำและคราวนี้ชั้นสี่จะมีอีกสองห้องก็คือห้องซ้ายก็ห้องขวานะครับ ห้องทางด้านนี้ก็คือตัวตึกเนี่ยหันหน้าทางทิศเหนือนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ คือห้องนี้ ห้องด้านหน้าหันหน้าทางทิศเหนือ ข้อดีของบ้านทิศเหนือ ก็คือจะไม่โดนแดด ในช่วงเช้าและเย็นนะครับ คือด้านข้างเนี่ยตะวันออกตะวันตกมันก็จะส่องด้านข้างโดนตึกด้านข้างหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องทางด้านทิศใต้ครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำโอ้กว้างดีเหมือนกัน แต่คือมันไม่ได้เจาะทะลุนะครับ ห้องน้ำก็คือเป็นห้องน้ำกลาง นะครับ อ่ะเราเข้ามาดูห้องนี้ ห้องทางด้านทิศใต้ นะครับ อันนี้คือชั้นสี่ห้องทางด้านทิศใต้แล้วค่อนข้างกว้างโอ้โหใหญ่มากนะครับ อันนี้อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับสนนราคาเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันข้างล่างดีกว่า บนนี้เสียงมันจะก้องๆนะครับ เชิญครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับ อย่างที่พาทุกท่านได้ชมแล้วนะครับ สรุปให้ท่านได้ฟังอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้นะครับ หลังนี้ก็คือทาวน์โฮมนะครับในโครงการ Number One Townhome นะครับ เนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวา หน้ากว้าง หก เมตร จอดรถได้ สอง คันนะครับ สูง สี่ ชั้น ประกอบด้วย ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ ทำเลที่ตั้งเนี่ยนะครับ อยู่ติดถนนนะครับ เส้นทางลัดระหว่างกาญจนาภิเษกกับรามคำแหงสองสนนราคาตั้งไว้อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ราคาเท่าไหร่ ผมบอกราคาเลย ราคาน่ารักสุดๆนะครับ ราคาตลาดแถวนี้ขายหกล้านห้านะครับ แต่ผมมาขายในวันนี้ ผมเสนอขายอยู่ที่ราคา ห้าล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามานะครับ เหลือหลังนี้หลังเดียวนะครับ ในราคานี้บอกเลยถ้า ช้ากว่านี้อาจจะพลาดได้นะครับ ผมวันนี้ผมบอลธนเดชจากช่อง Thailand broker ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ติดต่อกันเข้ามานะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บอลธนเดชจาก Thailand broker ครับ สวัสดีครับ